วันนี้เราจะทำน้ำยาล้างจาน น้ำยาถูพื้น เพราะว่าเรามีมะกรูดนะคะ ต้นข้างบ้านที่มันร่วงลงนะวิธีการก็ล้างให้สะอาดแล้วเราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ไปต้ม ไปดูขั้นตอนการต้มนะคะ มะกรูดมะนาวเรามีทั้งสองอย่างเราก็เลยใส่ทั้งสองอย่างพร้อมกันไปเลย เอาการต้มนะคะเราใช้มะกรูดกับมะนาว3 กิโลรวมกันนะคะสองอย่างนะ3 กิโลแล้วก็น้ำก็เต็มหม้อนี่เลยนี่ประมาณ5-6 ลิตร ก็เอามาต้มต้มจนกระทั่งเขา นี่ดูสิกาบเขา นิ่มเลยแหละ เปื่อย น้ำก็งวดลงมาแบบนี้ ทีนี้น้ำมันจะข้นมาก ก่อนที่เราจะเอานะคะ เพราะว่าน้ำมันแห้งลงแล้วเราก็มาเพิ่มน้ำอีกที ให้มันได้ปริมาณเท่าเดิมค่ะเราเติมน้ำได้ปริมาณเท่าเดิม แล้วก็ต้มให้เดือดเต็มที่พอรอให้เย็นนะคะ บีบ บีบให้น้ำมันเขาออกจากเปลือกมะกรูดมะนาว กรองสองรอบค่ะ รอบแรกก็เอาเป็นตะแกรงธรรมดาแบบนี้ รอบสองใช้ตะแกรงถี่ๆแบบนี้ ที่กรองแล้ว6 ลิตร เราก็เอาไปต้มฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะเก็บได้นาน อันนี้ไม่ต้องทำเยอะจะใช้ได้นานๆนะคะ เพราะฉะนั้นความสะอาดก็ต้องสำคัญเลยแม่เต่าติดใจในเรื่องที่ว่าล้างแล้วให้มันมีฟองค่ะ ก็เลยเอาน้ำยาล้างจานที่เราใช้อยู่นั่นแหละเอามาผสม ทีนี้หนึ่งซองผสมตั้ง6 ลิตรเนาะมันก็ได้กี่เท่าแหละหนึ่งซองมันมี750ซีซีนะคะ เรามาผสมอันนี้ตั้ง6,000ซีซีก็ถือว่าได้ขึ้นมาอีกกี่เท่าละ6เท่าใช่ไหมผมเต่าใส่เกลือ200ซีซีลงไป เพราะว่าเกลือนี่จะเป็นตัวเสริมให้มีฟองให้เห็นนะเป็นคนที่ติดว่าถ้าล้างถ้วยล้างจานทำไมไม่มีฟองเหมือนว่ามันจะไม่สะอาดนะเขาเลยเพิ่มนะคะ แล้วก็น้ำยาล้างจานนี่ก็ถ้าไม่อยากให้ฟองเยอะเราก็ไม่ต้องใส่เยอะ แต่เราชอบให้มันมีฟองเยอะๆก็เอาลงหนึ่งซองเลยนะคะนะมันคุ้มค่าอยู่แล้วมันคุ้มค่าอยู่แล้ว ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่เราใช้อยู่นั่นแหละนะ ไม่ได้โฆษณายี่ห้อไหนให้ใครนะ โอ้นี่คนเหนียวหนืดเลยนะคะ เหนียวหนืดเลย คนไปทางเดียวกันทำขั้นตอนให้ดูก่อน เดี๋ยววันใหม่จะทำคลิปว่าเอาล้างให้ดูวันนี้ไม่มีถ้วยจานค้างแล้วเพราะว่าล้างไปเสร็จเรียบร้อยรอดูผลกันเอาไปล้างอีกคลิปต่อไปนะคะ สุดยอด